คำว่า和กับคำว่า跟ต่างกันยังไง วันนี้เรามาดูกันนะครับ โดยสองคำนี้เนี่ยเวลาใช้ในกรณีเชื่อมสองคำนามต่อกันนะครับ มันสามารถแปลว่าและได้ทั้งคู่เนาะแต่ความต่างมันอยู่ตรงนี้นะครับคำว่า和เนี่ยมันจะเป็นภาษาทางการกว่าคำว่า跟นะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูคำไหนที่มันเป็นคำหรูหราคำศัพท์ที่แบบว่าเป็นศัพท์หรูศัพท์ทางวิชาการอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็จะใช้คำว่า和นะครับ นอกจากนั้นนะครับคำว่า和เนี่ยมันยังมีความรู้สึกเท่าเทียมกันมากกว่าคำว่า跟นะครับ ก็คือเวลาใช้คำว่า和อย่างเช่น我和你去มันจะมีความหมายเชิงแบบว่าฉันไปกับคุณอารมณ์แบบเท่ากันฉันและคุณไปด้วยกันก็คือไปที่นั่นด้วยกันนะครับ แต่ถ้าคำว่า跟นะครับ มันจะมีความเป็นผู้นำผู้ตามกว่า和นะครับ อย่างเช่น我跟你去ก็จะแปลว่าฉันไปตามเธอนะครับ ก็คือฉันไปตามเธอ นอกจากนั้นนะครับคำว่า跟ยังมีความหมายอื่นอีกนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถ้าเราพูดว่า A 跟 B ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ มันก็จะมีความหมายเชิงว่า A ทำตาม B สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่น请大家跟我读请大家跟我读ก็จะแปลว่าขอให้ทุกคนอ่านตามฉันนะครับ อันนี้ก็คือความต่างคร่าวๆของคำว่า跟กับ和อยากรู้คำไหนอีก คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันครับ